ไม่มีผมถามเขาแล้วเหมือนกัน <laughs> อยากรู้เหมือนกัน
อันนี้ยังไม่รู้
ความจริงก็คือผมอะเห็นเขาไปกินข้าวด้วยกันบ่อย แต่ว่า
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ไปกันสองคน
อ๋อ
ไปกับคุณดิวไปกับพี่เชอรี่ไปด้วยกันเป็นก๊วนกินข้าวด้วยกันเห็นไปด้วยกันบ่อย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่เป็นก๊วนกินข้าวเดียวกัน
ก็แบบสังเกตเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ใกล้ใครไม่ค่อยได้ก็จะแบบสปง spark
ไม่เวลาผมอยู่ใกล้ใครผมจะชอบถูกเป็นข่าว
อ่ะก็จะเป็นข่าวเพราะว่าเราเป็นแบบชายโชไอ้โสดใช่ไหมเราแบบโสดแบบว่า
อ่า เออ คือผมคือผมแบบว่าผมเข้าได้กับทุกคนไง
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เลยแบบมันก็เสี่ยงต่อการเป็นข่าว
ถึงจะเข้าไม่ได้แล้วก็พยายามจะเข้าแหละใช่ไหม ไม่ได้ไม่ใช่แต่ว่าคือผมก็ถามแล้วคุณเกตว่าแบบยังไงเนี่ยคุณอแมนด้าพวกผมก็เห็นข่าวด้วยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นน้องจริงๆเป็นน้องจริงๆครับผม
ใช่ใช่เป็นน้องจริงน้องจริงครับ
คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม
เชื่อเชื่อเพราะว่าคนนี้นี่
เขาไม่โกหกอยู่แล้ว
สำหรับ ต่อให้เขาจะโกหกใครก็ตาม แต่เขาไม่โกหกผม
แล้วทำไมทำไมมั่นใจขนาดนั้น
<laughs>
ก็ก็ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น
เอามันเป็นเรื่องจริง
แต่ว่า
เฮ้ยมึงมั่นใจในเพื่อนดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเกสจะแบบไม่เคยโกหกเอาเลยเอาอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เกสจะคุยกับผมครับ ผมว่าคุณเกสนี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นลูกครึ่งไม่ลูกครึ่ง แค่ว่าเป็นแบบว่าจริตเข้ากับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เออใช่ไหมใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ครับถูก
คนนี้เข้าไหมคนนี้เข้าไหม
อะไรนะฮะ
คนนี้เข้าไหมจริตเข้ากับเขาเข้ากับ
ก็น้องก็น่ารักครับ แต่ว่าไม่ไม่ไอ้บอยบอยแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้จีบจริงใช่เป็นพี่น้องกันพี่น้องกันจริง
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบอันนี้จริงเขายืนยันกับผมแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเขาจีบเขาจะบอกผม
พูดไปว่าแล้วแต่เขาก็แล้วแต่เพื่อน
ความจริงก็แล้วแต่เพื่อนจริงๆใช่
เออ
แล้วห่วงเพื่อนมันไหมถึงไว้ขนาดนี้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่เคยห่วงอยู่แล้ว ก็ผลักดันนะเขาจะมีแบบแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าก็ก็สนับสนุนความคิดของเพื่อนแหละ
สนับสนุน ใช่สนับสนุนตลอด
เคารพการตัดสินใจเพื่อน